มาแล้ว คล้อง คล้องใส่ คล้อง คล้องใส่เลย ยกไปใส่รถ อีสมมายกเคี่ยง เคี่ยงรถไปใส่อีแตนบัดนี้ โอนช่างกำลังเฮ็ด ช่างใหญ่ ช่างใหญ่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดผู้เดียว ไปยกไป ยกไป ยกขึ้นดู ไป ไปแล้ว ไม่ได้เอาน็อตก่อน ยกไป น็อตอยู่ไม้นี่เด้ นี่ น็อตไป ยกมา โว้ ยกเวินเวินเลย รถอีสม ยกเคี่ยงมาใส่รถ มา ใส่เคี่ยงใส่ให้อีแตน เหมือนปั่นหัวหมอลำ โอ้ย รถอีสมเพิ่น อีสมมา ยกมา ยกเคี่ยงเข้ามา พูดไปทางใด กล้วยมาทางนี้บ่ รู้แล้ว คอย เดี๋ยว เออ เออ พอ พอ มันตรงเอาละ จับลง ค่อยล็อกลง ค่อยปลดลง ค่อยๆ ลง ค่อยตั้งลง ค่อยนี่ก็ได้แล้ว มันโยนไหม หยุดมา เห็นเคียง น็อตใจ หูทั้งผีกาย หูทั้งก้นคือบ่ตรง บ่ตรงหู ไป รถอีส้มถอยออกไป ไป ให้ช่างไง ขึ้นไป ยกเคียงมาใส่อีแตนล่ะพี่น้องเอ้ย ก้นต้นนั่นต้นนะ จอดไว้หั่นละ
เนี่ย น็อตใส่หู ตรงหูอยู่วะ ตรงหูอยู่วะ ตรงหูบ่
เก่าบ่
เอา ตู้ใส่ก็ได้นี่แหละ ก็ตรงหูถอยไปซื่อๆ นี่
มันล็อกใส่น็อต
ขยับเอาน็อตใส่ก็พอแล้ว เดี๋ยวขยับ ขยับ ขยับไปก่อน
เริ่ม
เริ่มแล้วบ่ โอ้ อายเด้ อายหน้าเด้ เดี๋ยวปิดหน้าก่อน อายกล้องไหม สอดกล้องเบิ่งก่อน มูเล่บ่ได้แถมมานำเด้
มูเล่เก่าบ่
มูเล่ของเจ้าของเด้นี่
มูเล่คือบ่ได้
มูเล่ของเจ้าของ มีหน้าสี่กับหน้าสี่ครึ่ง
ซื้อแพงบ่ได้ฮอดบ่เล่ มูเล่บ่ให้ มูเล่บ่แถม
ใส่กันได้บ่ มูเล่ มันน่าสิได้อยู่นะ แจมไป 17 มาดู
เข้าไป
พักไว้ก่อน เน่าพักไว้ก่อน
ใส่เบอร์เล่เก่า เกี่ยงให้ไหม ใส่เบอร์เล่เก่า
เอา แล้วแม่นแล้ว อันนี้ใส่พานบัดนี้
ใส่พาน ใส่น้ำมัน
ใส่ก่อน
ครับเบิ่ง
ใส่พานมาใส่ ใส่สามเส้นเลย เก่งดูดิ ใส่พาน ตูดบ่มาแล้ว เอาซ้ำนี่ก่อน โอ้ ได้สตาร์ทไหม งามแต่ว่า มาแต่โรงงาน ได้สตาร์ทมาแต่โรงงานเนี่ย เดี๋ยวหาอันหม้อแบตกับหัวจุกหม้อแบตมาใส่ก่อน จึงค่อยต่อใส่อันสายสตาร์ทเนี่ย ขันแท่นเครื่อง เนี่ย
เก่าเว้ย
หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่น็อตนี่แน่นๆ ก็พอแล้ว
เริ่ม